คุณถามแบงก์ชาติตอบ
2-3 ปีที่ผ่านมาที่เราเจอปัญหาหนักๆเนี่ยเศรษฐกิจเราแย่
อืม
เนาะมันหดตัวเลยมันไม่ใช่แค่ชะงักนะมันหดตัวฉะนั้นนโยบายการเงินก็บอกงั้นฉันต้องดูแลเศรษฐกิจที่มันกำลังแย่ดอกเบี้ยมันก็ต้องลดลงไปค่อนข้างเยอะเพื่อจะไม่ให้เศรษฐกิจเนี่ยมันแย่จนเกินไปแต่ทีนี้ตอนนี้กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมานักท่องเที่ยวกลับมาเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจอาจจะฟื้นตัวได้ชัดเจนและอาจจะเป็นปัญหาน้อยลงในขณะที่ตั้งแต่ต้นปีเป็นไงคะเงินเฟ้อน้ำมันอาหารมาจากฝั่งอุปทานเลยฝั่งปัจจัยการผลิตล้วนๆเลยเราก็จะเห็นว่าค่าครองชีพของคนสูงขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้น้ำหนักที่เราเคยชั่งหลักๆที่เคยดูแต่เศรษฐกิจอย่างเดียวมันต้องหันมาดูเงินเฟ้อมากขึ้นมันก็ต้องปรับนโยบายการเงินให้เหมาะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำไมไอ้เศรษฐกิจดอกเบี้ยที่มันลงไปต่ำๆมากๆดูแลเศรษฐกิจเนี่ยก็สามารถที่จะค่อยๆทยอยกลับขึ้นมาเพื่อที่จะเอาดอกเบี้ยเนี่ยมาดูแลเงินเฟ้อให้คนจับจ่ายใช้สอยคล่องน้อยลงหน่อยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อในอนาคตความไม่เหมือนกันของเศรษฐกิจเรากับเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันก็เลยทำให้เราไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเท่าเขาคนพูดเยอะเรื่องของส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยว่าเราต่ำกว่าเขามันก็เลยทำให้มีเงินทุนไหลออกทำให้ค่าเงินบาทอ่อนเร็วก็ต้องบอกว่าไอ้ส่วนต่างของดอกเบี้ยเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยในหลายๆปัจจัยที่ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาหลายๆประเทศที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่าดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยก็มีค่าเงินที่อ่อนแต่ถ้ามาดูประเทศไทยเนี่ยบาทที่อ่อนมันก็มาจากดอลลาร์ที่แข็งเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐดีกว่าเรานอกจากนั้นมันก็ยังมีความไม่แน่นอนในโลกอีกค่อนข้างเยอะคนก็ไม่ค่อยมั่นใจอยากที่จะถือสินทรัพย์อะไรที่มันปลอดภัยอะแล้วดอลลาร์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนรู้สึกมันปลอดภัยนะเศรษฐกิจเขาก็ยังดีอยู่นะปัจจัยของการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทเนี่ยต้องบอกว่าเกือบ
ใช่ น้ำมัน อืม อืม
80-90% ที่ถูกอธิบายด้วยปัจจัยข้างนอกซึ่งเราควบคุมไม่ได้ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมันคงไม่ใช่เรื่องอัตราดอกเบี้ยอย่างเดียวที่มันต่างกันประเทศไทยเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาค่าเงินก็อ่อนแต่ว่าเงินทุนไหลเข้าไหลออกตั้งแต่ต้นปีอ่ะเรายังเป็นเงินไหลเข้าอยู่เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่ค่าเงินบาทอ่อนอย่างที่บอกว่ามันเป็นการตั้งราคาแหละคนให้ค่าของดอลลาร์สูงขึ้นเทียบกับเงินบาทถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นเงินไหลออกแต่ว่าด้วยเศรษฐกิจที่เราอ่อนแอกว่าอาจจะยังฟื้นช้ากว่าแล้วก็เรื่องของความเชื่อมั่นในดอลลาร์มากในช่วงที่ผ่านมามันก็เลยทำให้คนมองว่าเราเทียบกับดอลลาร์เราก็ต้องถูกกว่าเราก็ต้องอ่อนลงเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนมันไม่ใช่เรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่มันต่างกันอย่างเดียวเงินไหลออกก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักเช่นเดียวกัน